สรุปงานกิจกรรมและการดำเนินงานสำคัญของจังหวัดพะเยาในห้วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาที่ห้องประชุมสหกรณ์การเกษตรเมืองพะเยา สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพะเยาจัดฝึกอบรมให้ความรู้การเลี้ยงโคเนื้อโคขุนตามโครงการผลิตโคเนื้อคุณภาพเพื่อการตลาดแบบครบวงจรและอาหารปลอดภัยสู่ครัวโลกในเขตภาคเหนือตอนบน โดยมีนายนิมิตวันชัยธนวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน พร้อมด้วยเกษตรกรผู้สนใจการประกอบอาชีพเลี้ยงโคเนื้อโคขุนเข้ารับการอบรมเป็นจำนวนมาก วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา นายชูชาติกีฬาแปง ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานนำข้าราชการ และประชาชนทุกหมู่เหล่า ประกอบพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทั้งนี้เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่ออาณาประชาราษฎร์ เวลา สิบนาฬิกาที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยา ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดงานมหกรรมวันครอบครัว วันผู้สูงอายุ และการให้บริการทางสังคม โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน มอบโล่รางวัลครอบครัวร่มเย็น และมอบเงินสมทบจัดหาเครื่องดนตรีอังกะลุงให้กับผู้สูงอายุ พร้อมทั้งนำหัวหน้าส่วนราชการ ตัวแทนหน่วยงานต่างๆ และประชาชนเข้ารดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดอโกรโปรเกรส ตำบลท่าวังทอง อำเภอเมือง เรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนกระทรวงแรงงานจังหวัดพะเยา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เพื่อรับทราบสถานการณ์ด้านแรงงานและวัตถุดิบในการผลิตเพื่อหาแนวทางสนับสนุนในการประกอบกิจการ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่วัดป่าแดงบุญนาค อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน จัดงานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดพะเยา โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้ประกอบการ นายจ้าง ลูกจ้างในจังหวัดพะเยา ร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลแก่แรงงานที่เสียชีวิตจากนั้นในช่วงบ่าย จังหวัดพะเยาร่วมกับหอการค้าจังหวัดพะเยา เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันศึกยอดมวยโลกกระทิงแดง วันแรงงานแห่งชาติ ณ เวทีมวยชั่วคราวสนามกลางเวียงพะเยา วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานวางพานพุ่มถวายเครื่องราชสักการะและกล่าวถวายราชสดุดีหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคลโดยมีข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมในพิธีทั้งนี้เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาที่วัดศรีโคมคำ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดงานประเพณีแปดเป็งไหว้สาพระเจ้าตนหลวงเพื่อร่วมอนุรักษ์สืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการประชาชนตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาร่วมในงานเป็นจำนวนมาก วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่วัดศรีโคมคำ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยา จัดการดำเนินการคัดสรรรากวัฒนธรรมของดีบ้านฉันเพื่อหาวัฒนธรรมที่โดดเด่นและเป็นที่สุดยอดจากทุกท้องถิ่นนำไปเสนอและเผยแพร่สู่สาธารณชนโดยมีนายนิมิตวันชัยธนวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานพร้อมด้วยเครือข่ายทางวัฒนธรรมตลอดจนประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมในงานเป็นจำนวนมาก วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่วัดศรีโคมคำผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันวิสาขบูชาเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าส่วนในภาคค่ำประกอบพิธีเวียนเทียนทางน้ำรอบวัดติโลกอารามกลางกวานพะเยาพร้อมทั้งสักการะหลวงพ่อศิลาที่มีอายุเก่าแก่กว่า ห้าร้อย ปีโดยมีประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมประกอบพิธีกันอย่างคับคั่ง วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่บริเวณสนามกลางเวียงพะเยา สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพะเยาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดงานเทศกาลลิ้นจี่และของดีจังหวัดพะเยาโดยมีนายนิมิตวันชัยธนวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานทั้งนี้เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้เกษตรกรมีช่องทางในการจัดจำหน่ายผลผลิตพร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ลิ้นจี่จังหวัดพะเยาเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดโครงการผู้นำสตรีรุ่นใหม่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดพะเยา เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน พร้อมด้วยผู้นำสตรีรุ่นใหม่เข้าร่วมโครงการ เวลา สิบสี่นาฬิกาที่วัดห้วยบง ตำบลแม่ปืม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ที่ทำการปกครองจังหวัดพะเยา จัดโครงการลดกลุ่มเสี่ยง นอกสถานศึกษา ต้านภัยยาเสพติด เพื่อเสริมสร้างความมีระเบียบวินัย ให้มีพฤติกรรมที่เหมาะสม และไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานพร้อมด้วยตัวแทนนักเรียนจากศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดพะเยาเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมาก วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นวิทยากรบรรยายเรื่องการบริหารจัดการเมืองเพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนโดยมีคณะกรรมการชุมชนและกลุ่มอาสาสมัครจากเทศบาลเมืองหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เข้าร่วมรับฟังการบรรยายเป็นจำนวนมาก วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยผู้บังคับการจังหวัดทหารบกพะเยา ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบเจ็ด ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยม จุดตรวจร่วมทหารตำรวจที่ด่านตรวจยานพาหนะแม่ต๋ำ ถนนพหลโยธิน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความสงบตามประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติ วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกา ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยผู้บังคับการจังหวัดทหารบกพะเยา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา ได้ร่วมดำเนินการในการจัดทำสัญญาจ่ายเงิน โครงการรับจำนำข้าวเปลือกปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของจังหวัดพะเยา ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ค่ายขุนเจืองธรรมิกราช โดยจะสามารถจ่ายเงินให้กับชาวนาได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไป ทั้งนี้ส่วนราชการหน่วยงานใดต้องการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานให้จัดทำสรุปผลการดำเนินงานโดยย่อพร้อมภาพถ่ายประกอบส่งกลุ่มงานข้อมูลสำนักงานจังหวัดพะเยาภายในวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือนและสามารถติดตามชมวิดีทัศน์สรุปผลงานย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์จังหวัดพะเยา ดับเบิลยู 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 ดอท พะเยา ดอท จี โอ ดอท ที เอช ในหัวข้อวิดีทัศน์สรุปผลงานและกิจกรรมสำคัญ
ดุจแดนสวรรค์พันลอยลัดลงพื้นล่า ถิ่นทองธาราโสภาล้ำเลอเหลือเอ่ย ยืมมือสวรรค์วาดแทนเสียเลย สวยสุดเปรียบเปรยเพิ่งเคยพบมา